ทุกคนมักเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี แต่เมื่อถึงวันที่พวกเขาทำเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิต ทุกคนก็มักจะพูดว่า ฉันไม่มีทางเลือก นี่คือ Fargo ซีรีส์ที่ทำให้คำว่าคนธรรมดากลายเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลก ทุกอย่างมันเริ่มจากหิมะ หิมะที่ปกคลุมเมืองเล็กๆในมินนิโซตา เมืองที่ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งมีชายผู้หนึ่งเปิดประตูต้อนรับปีศาจเข้ามาในบ้าน ชายคนนั้นคือเลสเตอร์ไนท์การ์ด เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนอ่อนแอ เป็นแค่หมารับใช้ที่โดนใครก็ได้กดขี่ข่มเหง แต่เมื่อเขาได้เจอกับรอนมาโว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พวกเขาจะทำให้คุณรู้ว่าสิ่งน่ากลัวไม่ใช่ปืนหรือซากศพ แต่มันคือความจริงของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มและคำโกหก ยินดีต้อนรับสู่ Fargo เมืองที่คุณจะไม่มีวันรู้ว่าฆาตกรยืนอยู่ตรงหน้า หรืออยู่ในกระจกบ้านคุณ เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย เอ็น เอฟ Theater ผมลืมบอกไปครับว่าซีรีส์ชุดนี้สร้างจากเรื่องจริง เปิดเรื่องในรัฐมินนิโซตาปี สองพันหก ค่ำคืนที่หิมะปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง ตอนนั้นมีชายคนหนึ่งขับรถฝ่าพายุ เขาคือรอนมันโร ชายลึกลับผู้มีสายตาเย็นเยือก รอนก็แค่ขับรถไปตามทาง แต่กลับมีฝูงกวางวิ่งมาตัดหน้า เขาชนเต็มๆ รถเสียหลักร่วงข้างทาง ที่พีคยิ่งกว่าคือมีคนโดนจับยัดอยู่ท้ายรถ เขาเห็นโอกาสก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอด ส่วนรอนได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ แต่เขาไม่คิดจะวิ่งตามชายคนนั้น เขาแค่ลงมาดูเจ้ากวาง แล้วมองมันตายไปอย่างช้าๆ เรื่องราววุ่นวายพวกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีเลสเตอร์ไนท์การ์ด เซลแมนขายประกัน ผู้ที่ชีวิตตกต่ำแบบขั้นสุด เขาใช้ชีวิตอยู่กับเพร์ลภรรยาที่อยู่กินกันมานานหลายปี แต่ตลอดการครองคู่ เลสเตอร์ไม่เคยมีความสุข เขามักโดนเมียพูดจาดูถูก ยกตัวอย่างเช่นเครื่องซักผ้า มันจะพังอยู่แล้วครับ ปั่นทีนี่เสียงดังไปทั่วบ้าน เธอเลยบ่นๆว่าน้องชายของเลสเตอร์เพิ่งซื้อเครื่องซักผ้ามาจากยุโรป จ่ายไปหลายหมื่น ซักและปั่นแห้งในเครื่องเดียว ประเด็นอาจไม่ได้อยู่ที่เครื่องซักผ้า แต่เป็นเงินที่น้องชายของเลสเตอร์หาได้ คำเดียวที่เจ็บแสบแบบสุดๆ คือดูเหมือนฉันจะแต่งงานกับไนท์การ์ดผิดคน เลสเตอร์ไม่ใช่คนร่ำรวย ส่วนเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพไม่ต้องพูดถึง เขาเป็นแค่พนักงานขายประกันที่ไม่รู้วิธีชักจูงลูกค้า คุณสามีอยากได้ประกันสุขภาพให้กับภรรยาที่กำลังตั้งท้อง แต่เลสเตอร์อยากขายเพิ่ม เขาก็เลยเสนอประกันอุบัติเหตุให้คุณสามีด้วย หากเกิดอุบัติเหตุกับคุณล่ะ อย่างรถชนแล้วกระเด็นทะลุกระจก หรือปีนขึ้นไปซ่อมรางน้ำแล้วลื่นตกลงมาคอหัก เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ตลอดเพื่อน แล้วถ้าเกิดขึ้นใครจะอยู่ดูแลลูกคุณ เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็ส่ายหน้า แต่นั่นไม่ใช่ส่วนที่แย่สุด เลสเตอร์มายืนมองเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ แต่โชคไม่ดีที่เพื่อนเก่าของเขาผ่านมาเจอ หมอนี่ชื่อแซมเฮส หัวโจกตัวใหญ่ที่ชอบแกล้งเลสเตอร์มาตั้งแต่สมัยม.ปลาย วันนี้แซมพาลูกมาด้วย เขาก็เลยอดเล่าเรื่องขำๆไม่ได้ แซมเคยจับเลสเตอร์ยัดใส่ถังแล้วเอาไปกลิ้งบนถนนไฮเวย์ แถมผู้หญิงที่เลสเตอร์แต่งงานด้วย เขาก็เคยฟาดมาแล้ว ไม่รู้ว่าหล่อนถูกใจอะไรในตัวแก ไอ้จอนเท่าดินสอของแกหรือเปล่า โดนดูถูกขนาดนี้เลสเตอร์คงไม่อยากอยู่ด้วย แต่แซมมันไม่จบ เรื่องสุดท้ายคือแซมเคยเขียนชื่อบนกำปั้นตัวเองแล้วต่อยหน้าเลสเตอร์ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเป็นฝีมือใคร นายจำได้ไหมเพื่อน ตอนนั้นแซมแค่แกล้งต่อย แต่เลสเตอร์เกิดตกใจกลัว หน้าเขาเลยไปกระแทกกับกระจก โผล่อีกทีเลสเตอร์ก็มาทำแผลที่โรงพยาบาล เปิดกระป๋องน้ำดื่มแก้เซ็ง แต่จมูกของเขามันเจ็บ ยกดื่มไม่ได้ เขาก็เลยยื่นให้คนที่นั่งอยู่ข้างๆ และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เลสเตอร์ได้เจอกับรอน เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจมูกเลสเตอร์ เรื่องมันยาวประมาณหนึ่ง แต่เลสเตอร์มีเวลาว่างมากพอที่จะเล่า เขาแค่ระบายออกมา ทั้งเรื่องทำร้ายร่างกาย เรื่องเมีย พวกมันมากันสามคน ตัวใหญ่หนึ่ง อีกสองเป็นวัยรุ่น หากผมใจถึงสักหน่อย ผมจะทำให้แซมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ใช่ หมอนั่นชื่อแซมเฮส เด็กเกเรตอนม.ปลาย ตอนนี้ก็ยังเกเรอยู่ จากนั้นรอนก็ถามกลับสั้นๆ แล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ คุณปล่อยให้ไอ้หมอนั่นเล่นคุณต่อหน้าลูกๆ จากประสบการณ์นะ หากคุณปล่อยให้หมอนั่นทำจมูกคุณหัก ครั้งต่อไปเขาจะมาหักกระดูกสันหลังคุณ หากดูมาถึงตอนนี้คุณน่าจะพอจับทางได้ว่าเลสเตอร์ไม่ใช่พวกสู้คน เขาคิดว่าแซมแค่อยากทำให้เขาอับอายต่อหน้าลูก ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ไม่ใช่สำหรับรอน นั่นถือเป็นการดูหมิ่น และหากเป็นเขา เขาจะฆ่าหมอนั่นซะ แซมทำกับคุณตั้งแต่ม.ปลาย ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่ ชายคนนั้นไม่สมควรจะมีลมหายใจ ตลอดการพูดคุย น้ำเสียงของรอนนิ่งเงียบ บางคำสีหน้าติดเล่น บางคำก็จริงจัง เลสเตอร์คิดว่าการพูดคุยครั้งนี้เป็นเหมือนการระบาย เขาก็เลยติดตลกไปว่า ถ้างั้นคุณก็ฆ่าเขาให้ผมสิ แน่นอนว่าเลสเตอร์ล้อเล่น แต่เขากำลังเล่นผิดคน ตัดภาพมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขาได้รับแจ้งว่ามีรถคันหนึ่งถูกจอดทิ้งอยู่ข้างทาง คนที่ถูกส่งมาตรวจสอบคือเด็กใหม่ที่ชื่อมอลลี่ เธอไม่ได้เก่งมากนัก แต่ความทะเยอทะยานนี่มาเต็มร้อย ส่วนคนที่แบกการสืบสวนครั้งนี้คือหัวหน้าเวิร์น แค่เขาเห็นจุดเกิดเหตุก็พอเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น คนขับน่าจะมาเร็ว มีรอยเลือดบนฝากระโปรง เดาว่าชนกวาง เจอรอยเลือดบนพวงมาลัย เดาว่าคนขับคงเจ็บหัว แต่เมื่อตามรอยเท้าน่าสงสัยไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอชายคนหนึ่งที่นั่งแข็งตายอยู่กลางป่า ในฤดูหนาวแบบนี้ไม่มีใครออกไปไหนมาไหนกับกางเกงในตัวเดียวหรอก เรื่องการสืบสวนไว้ค่อยมาต่อ เพราะเราจะทำความรู้จักกับหัวหน้าเวิร์นให้มากขึ้น เขาเป็นหัวหน้ากรมตำรวจประจำเมืองที่เก่งมาก มีภรรยาที่กำลังตั้งท้อง พวกเขาช่วยกันวางแผนอนาคตสำหรับตัวเองและลูก ชีวิตกำลังไปได้สวยเลย ระหว่างทานมื้อค่ำภรรยาของเขาก็เกิดปิ๊งไอเดีย เราน่าจะทาสีห้องลูกใหม่ อยากได้สีเขียว เพราะในเมืองอันหนาวเหน็บแห่งนี้ไม่ค่อยมีสีเขียวให้เห็นมากนัก ตัดภาพมาที่บริษัท Head and Son มันเป็นบริษัทรถบรรทุกของแซมเฮส คนที่แกล้งเลสเตอร์นั่นแหละครับ ตอนนั้นลูกๆของแซมกำลังหาอะไรเล่น แต่กลับมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงงาน ถามว่าคนไหนคือแซมเฮส พอรู้ตัวแล้วเขาก็หมดธุระ ทิ้งท้ายไว้แค่ว่า ฉันเพิ่งได้คุยกับลูกนาย และฉันคิดว่าลูกคนเล็กออกจะทึ่มๆหน่อย นายเคยพาเขาไปตรวจสอบบ้างไหม มาหาเรื่องกันถึงที่อดีตหัวโจกอย่างแซมต้องมีอารมณ์อยู่แล้ว แต่วันนี้เขาจะปล่อยไปเพราะเห็นว่ารอนเจ็บหัว ขืนเอาแท่งเหล็กออกมาฟาดเดี๋ยวจะมีคนตาย ยืนฟังจนจบแล้วก็ไม่ได้มีอะไร รอนยิ้ม และเดินออกไปทิ้งไว้แค่ความสงสัยก็พอ ไม่ใช่แค่เมียกับเพื่อนสมัยเรียนแม้แต่น้องชายก็เหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งที่เลสเตอร์มาเยี่ยมน้องชายที่บ้าน เขาชื่อชัส หากเราสังเกตสภาพโดยรวมก็ถือว่าชัสรวยเอาเรื่อง หน้าที่การงานดีครอบครัวดี ซึ่งนั่นยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวของพี่ชายได้ดีเป็นไหนๆชัสมีงานอดิเรกเช่นการสะสมปืน เขาซื้อมาจากเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ในค่าย แต่สาระสำคัญของซีนคือความเป็นห่วง เลสเตอร์เผลอทำปืนหล่น น้องชายอารมณ์ขึ้น เลยด่าว่าเลสเตอร์เหมือนซุ่มซ่าม และรู้อะไรไหม เพื่อนที่ทำงานเวลาเขาคุยกันถึงเรื่องพี่น้อง ฉันละโคตรเหนื่อยใจเลย บางทีฉันน่าจะบอกกับคนอื่นว่านายตายไปแล้ว เลสเตอร์ นายน่ะอายุจะสี่สิบแล้วนะ เมื่อไหร่จะจัดการกับชีวิตให้ดีกว่านี้วะ ตอนนั้นชัดแค่เป็นห่วง แต่เขาใช้คำพูดรุนแรงเกินไป เป็นใครก็อดเก็บไปคิดไม่ได้ ตัดภาพมาที่สำนักงานลันเดลเลลตี้ บริษัทแปลกๆ ที่รับจ้างแก้ปัญหาให้กับคนที่กำลังเจอปัญหา หากคุณกำลังตามหาใคร หรืออยากให้ใครหายไป มิสเตอร์ลันเดลช่วยคุณได้ ห้องทำงานเขามีโทรศัพท์เป็นสิบ เอาไว้ติดต่อกับลูกน้องและนายจ้าง หนึ่งในพนักงานดีเด่นของมิสเตอร์ลันเดลก็คือลอนมาโว เขาได้รับคำสั่งให้ไปจัดการเรื่องวุ่นวายในเมืองดูลูธ แต่เหมือนทางนั้นจะต้องรอไปก่อน เพราะตอนนี้ลอนมีเรื่องส่วนตัว เขาตามรอยรถคันหนึ่งจนมาถึงคลับลู่เสา เฝ้าสังเกตการแซม รอจังหวะที่หมอนั่นซื้อสาวๆไปเล่นสนุกในห้อง รู้ตัวอีกทีแซมก็โดนมีดปักเข้าหัว ตายคาที่ ไม่นานหัวหน้าเวิร์นก็ได้รับแจ้งเหตุ เขากับมอลลี่ตรงมาดูสถานที่เกิดเหตุ สภาพก็อย่างที่เห็น ผู้ตายคือแซมเฮส เจ้าของบริษัทรถบรรทุก ประเด็นคือคนเขาลือกันให้แซดว่าแซมเคยร่วมธุรกิจกับพวกค้าปืนเถื่อนต่างเมือง แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน การที่แซมถูกฆ่ามาเลยทำให้มอลลี่เชื่อว่าเป็นความไม่ลงรอยทางธุรกิจ ซึ่งหัวหน้าเวิร์นไม่อยากให้เธอด่วนสรุป มันอาจจะมีเรื่องอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น หลังเก็บแซมเสร็จเรียบร้อยรอนยังไม่ได้ไปไหนไกล เขาหาโรงแรมเล็กๆเพื่อหาที่พักผ่อน ตอนนั้นเจ๊พนักงานโรงแรมกำลังยืนด่าพนักงานทำความสะอาดอยู่พอดีครับ รอนเห็นแล้วไม่ค่อยชอบใจ เขาก็เลยหาเรื่องกวนประสาทเล่นๆ ตามกฎระเบียบแล้วนอนคนเดียวเจ๊คิด rate ปกติ แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงมาด้วย เช่นหมาแมวคิดเพิ่มสิบเหรียญ เขาก็เลยถามขึ้นมาแบบงงๆ แล้วถ้าผมมีปลาล่ะ จะคิดเพิ่มสิบเหรียญด้วยหรือเปล่า หรือถ้ามีแมงมุม หนู หรือถ้าผมมีแบคทีเรียล่ะ ไม่จบแค่นั้น รอนเดินผ่านพนักงานทำความสะอาด พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเงียบ ว่าทำไมนายยอมให้หล่อนด่านายแบบนั้น ไอ้หนูหล่อนเปรียบเทียบนายกับหอยทากเลยนะ พอหนุ่มก็งงๆแหละครับ เลยถามกลับไปว่าจะให้เขาทำยังไง ซึ่งก็ง่ายๆ เคยมีคนดูถูกรอนหนหนึ่ง เขาเยี่ยวใส่ถังน้ำมันรถหมอนั่น แล้วรถคันนั้นก็ไม่เคยขับได้อีกเลย ดูเป็นคำแนะนำที่ดีใช่ไหมครับ แต่กับคนแบบรอนน่ะ เขาไม่ได้สนว่าใครถูกใครผิด อย่างเดียวที่เขาสนคือความบันเทิง เข้าห้องมาได้แล้วเขาก็โทรไปแจ้งล็อบบี้ บอกว่าพอดีผมมองไปนอกหน้าต่าง เห็นวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังเยี่ยวใส่ถังน้ำมันรถคันสีแดง แล้วพอหนุ่มคนนั้นก็งานเข้า ตัดภาพมาที่มอลลี่ ถึงจะเป็นตำรวจมือใหม่ แต่เธอทุ่มเทให้กับงานแบบสุดตัว ตอนนี้มีด้วยกันสองคดีหลักๆ คือรถที่ถูกพบข้างทางกับการตายของแซม เอาเรื่องรถก่อน ข้อสงสัยแรกคือพวงมาลัยมีรอยเลือด คนขับน่าจะได้รับบาดเจ็บบริเวณหัว แต่ศพที่แข็งตายอยู่ในป่าไม่มีแผลบนหัวเลย ที่น่าสงสัยกว่าคือชายคนที่แข็งตายไม่มีประวัติ รถก็ถูกขโมยมา ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่ม ส่วนคดีฆาตกรรมแซมนี่แย่หน่อย ผู้หญิงคนที่อยู่กับแซมบอกว่าเธอไม่เห็นหน้าฆาตกร ตอนนี้กำลังตรวจหารอยนิ้วมือบนมีด มอลลี่เป็นคนที่มีความพยายามจริงๆครับ หัวหน้าเวิร์นเห็นความสามารถ เขาเชื่อว่าสักวันมอลลี่จะเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้ากรมตำรวจคนต่อไป เรามาหาครอบครัวแซมกันบ้าง สามีโดนฆ่าก็แย่พอแล้ว แต่นี่ยังไปตายในคลับลูกเสา คนเป็นภรรยาก็ยิ่งปวดใจ แล้วก็มีเรื่องให้ปวดหัวเข้ามาเพิ่ม มีคนโทรหาลูกคนโตของแซม ปลายสายเป็นเสียงที่เราคุ้นเคย แต่รอบนี้โทนเสียงของเขาดูมีอารมณ์ขันมากขึ้น ไงมิกกี้ ผมเป็นทนายความที่ดูแลทรัพย์สินของพ่อคุณ อย่างแรกนะ ผมเสียใจกับความสูญเสียด้วย อย่างที่สอง ผมรับหน้าที่ดูแลเงินทอง อสังหาริมทรัพย์ กรรมสิทธิ์ต่างๆ และยานยนต์ มันชัดเจนที่สุดว่าพ่อคุณตัดสินใจยกทุกอย่างให้กับโม น้องชายของคุณ ผมรู้ว่ามันฟังดูลำบาก แต่ในพินัยกรรมเขียนไว้อย่างชัดเจน ผมขอยกทรัพย์สินอันมากมายทั้งหมดให้กับโม ลูกคนที่สองและเป็นคนโปรดของผม รอนเคยเจอมิกกี้แล้วหนหนึ่ง รู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน รู้ว่าเขาไม่ยอมคนเหมือนผู้เป็นพ่อ ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ มิกกี้ออกไปใส่กับน้องชายข้างนอกแล้ว คุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องหยุมหยิม แต่หายนะครั้งใหญ่น่ะ มักจะเกิดจากอะไรที่ไม่คาดฝันเสมอ กลับมาที่เรื่องราวของเลสเตอร์ เขายังคงมาทำงานปกติ และบังเอิญเห็นรอนเดินออกมาจากโรงแรม ตอนนั้นเขายังไม่ได้เอะใจอะไร แต่อยู่ๆหัวหน้าก็เดินมาบอกเรื่องเศร้า แซมเฮสตายแล้ว ได้ยินว่าเป็นเหตุฆาตกรรมโดนแทงตาย หมอนั่นถือเป็นลูกค้ารายใหญ่ เราคงต้องเหนื่อยกันหน่อย เหนื่อยแน่ครับ เพราะครั้งสุดท้ายลอนบอกว่าจะฆ่าแซมให้ เลสเตอร์อดสงสัยไม่ได้ เขาก็เลยตามมาถามที่ร้านอาหาร คุณฆ่าเขาหรือเปล่า แซมน่ะ ลอนตอบคำถามนี้แบบชวนคิด คุณพระแซมตายแล้วเหรอ แล้วคุณรู้สึกยังไง คุณควรจะรู้สึกดีนะ เพราะตลอดทั้งชีวิต คุณมัวแต่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ มันไม่มีหรอก มันก็แค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเลือกจะเอามาหรือปกป้อง และจำคำผมไว้เลสเตอร์ เรื่องโง่ๆที่มันทำกับเรา วันแล้ววันเล่า ทั้งหัวหน้า ทั้งเมีย และคนอื่นๆที่คอยบั่นทอนเรา หากคุณไม่ลุกขึ้นสู้ แสดงให้พวกมันเห็นว่าคุณก็มีความเถื่อน คุณก็จะถูกเขี่ยทิ้งอย่างไร้ค่า ในตอนนั้นเลสเตอร์แทบไม่ได้ตอบอะไรเลย เขามัวแต่ช็อกกับเรื่องแซม อย่างเดียวที่เขาจำได้คือความคิดบิดเบี้ยวจากน้ำเสียงอันนุ่มลึก กลางดึกวันเดียวกันเหมือนว่ามอลลี่จะสืบเจอเบาะแสใหม่ เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินบอกว่ามีคนเข้ามารักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัว เดาว่าน่าจะเป็นคนที่ขับรถชนกวาง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือพยานเห็นชายคนนั้นคุยกับเลสเตอร์เรื่องแซม บางทีสองคนนั้นอาจเชื่อมโยงกัน ที่มอลลี่ว่ามามันก็น่าสนใจดี แถมหัวหน้าเวิร์นยังรู้จักเลสเตอร์ เดี๋ยวเขาจะลองไปถามดูให้ ตัดภาพมาที่บ้านเลสเตอร์ คำสบประมาทจากทุกคนรอบตัวมันบีบให้เขาอยากเป็นคนที่ดูแมนมากขึ้น เริ่มง่ายๆ โดยการลงไปซ่อมเครื่องซักผ้าที่กำลังพัง ตอนนั้นเขาคิดว่ามันน่าจะเสียที่แท่นมอเตอร์ ซ่อมเสร็จแล้วเขาก็เรียกภรรยาลงมาดู ผลลัพธ์ที่ออกมาคือพังหนักกว่าเดิม เลสเตอร์แค่อยากเปลี่ยนเป็นลูกผู้ชาย เป็นคนที่พึ่งพาได้ แต่เขาไม่เคยได้รับกำลังใจหรือแรงสนับสนุน อย่างเดียวที่เขาได้คือคำดูหมิ่น คุณไม่เหมือนลูกผู้ชายเลยเลสเตอร์ คุณไม่ได้ครึ่งเลยด้วยซ้ำ ให้ตายสิ ไม่รู้อะไรดลใจให้ฉันแต่งงานกับคุณ แม่ฉันเคยบอกว่า อย่านะโพ ผู้ชายที่ทำอะไรไม่เคยสำเร็จ รู้ไหมแบบนั้นเขาเรียกกันว่าอะไร ไอ้ขี้แพ้ไง ตอนนั้นมันเป็นเพราะอารมณ์ล้วนๆ เลสเตอร์ถูกยั่วยุจนความเถื่อนในตัวมันเริ่มเดือดขึ้น เขาหยิบค้อนขึ้นมากระหน่ำฟาดหัวเมีย ครั้งแล้วครั้งเล่า ตลอดการลงมือเลสเตอร์เอาแต่พูดคำว่าขอโทษ บอกว่าเขาเสียใจ แต่เขาถอยกลับไม่ได้แล้ว หลังจากได้สติเลสเตอร์ก็เริ่มคิดหาทางเอาตัวรอด ถอดเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุออก เช็ดทำความสะอาดค้อน และหาที่ซ่อนให้กับอาวุธที่ใช้ฆาตกรรม แต่นั่นยังไม่พอ เขาติดต่อไปที่โรงแรม ขอต่อสายไปที่ห้องของลอน บอกว่าเมียของผมนอนอยู่ในห้องใต้ดิน คิดว่าตายแล้ว และผมโคตรกลัวเลย ไม่รู้จะทำยังไง คุณมาที่นี่หน่อยได้ไหมได้โปรด ตอนนั้นลอนแซวกลับมาขำๆว่าคุณนี่มันเด็กเกเรจริงๆ แต่ในเมื่อเพื่อนกำลังเดือดร้อนจะไม่ช่วยได้ไง จุดนี้จะทำให้เรารู้จักเลสเตอร์ไนท์การ์ดมากขึ้น ไม่ใช่แค่ขี้แพ้ แต่เขายังเป็นพวกเห็นแก่ตัว เลสเตอร์หยิบลูกซองมาใส่กระสุน ลองซ้อมบท จัดฉากให้เหมือนกับว่าลอนบุกมาที่บ้านแล้วฆ่าเมียเขา เลสเตอร์ไม่ได้ตั้งใจให้ลอนมาช่วยจัดการศพ แค่อยากหาคนรับผิดแทน ซ้อมเสร็จแล้วเขาก็เอาลูกซองไปซ่อน ไว้ค่อยหยิบมายิงตอนที่ลอนเดินอยู่ในบ้าน และใช่ครับ มันเป็นคืนที่หัวหน้าเวิร์นต้องมาสอบปากคำพอดี ช่วงแรกก็พูดคุยกันตามปกติ จมูกเป็นไงบ้าง แล้วเมียไปไหน เลสเตอร์ยังถือว่าทำได้เนียนอยู่ บอกว่าคืนนี้เมียไปนอนที่บ้านน้อง แต่ระหว่างที่สอบปากคำหัวหน้าเวิร์นดันเกิดมองไปเห็นรอยเลือด เวิร์นมีประสบการณ์พอตัว เขาชักปืน สั่งให้เลสเตอร์นั่งคุกเข่า จากนั้นเดินสำรวจให้รอบบ้าน เขาเห็นเต็มสองตาว่าเมียของเลสเตอร์นอนตายอยู่ในห้องใต้ดิน บวกกับท่าทางน่าสงสัย มันจึงทำให้เวิร์นประติดประต่อเรื่องราวได้ เขาวิทยุเรียกกำลังเสริม แต่ช้าเกินไป รอนถือลูกซองอยู่ด้านหลัง เขาไม่รอช้า ไม่รอให้เวิร์นหันมา ยิงตำรวจทิ้งแบบไม่ลังเลเลย เสร็จแล้วเขาก็ยอมสละเวลาอันมีค่า เพื่อยืนมองเจ้าหน้าที่เวิร์นค่อยๆหมดลมหายใจ ขั้นต่อไปคือรอนจะลงไปเก็บศพด้านล่าง ตำรวจมาที่บ้านพอดี เลสเตอร์ไม่รู้ทำไง เขาก็เลยตามลงไปบอก แต่รู้ตัวอีกทีรอนก็หายไปแล้ว ทีนี้ละงานเข้าของจริง มีสองศพนอนอยู่ในบ้าน อีกคนเป็นเมีย อีกคนตำรวจ หากโดนเจอสภาพนี้เขาไม่มีทางรอดไปแน่ ช่วงที่มอลลี่กำลังเดินตรวจเช็ครอบบ้าน เลสเตอร์ไม่รู้จะทำยังไงเลย แต่จังหวะนั้นเขามองไปเห็นโปสเตอร์ แล้วก็เกิดปิ๊งไอเดีย วิ่งหม่งซะ แค่นี้ก็ชุบตัวเป็นผู้เคราะห์ร้ายได้แล้ว จากนี้จะเข้าสู่ช่วงท้ายตอนแรก หัวหน้าเวิร์นไม่รอด เขาเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และคนที่เศร้าเสียใจไม่ได้มีแค่มอลลี่ ภรรยาของเขาที่กำลังตั้งท้องก็เหมือนกัน คืนนั้นหัวหน้าเวิร์นแวะซื้อสีทาห้อง เขาเคยสัญญากับคุณภรรยาว่าจะช่วยกันทาสีห้องลูกใหม่ แต่โอกาสนั้นคงไม่มีแล้ว ตัดภาพมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่อยู่ระหว่างการเฝ้าเวร เขาชื่อกัส กัสมีลูกสาวและมักจะติดต่อกันผ่านวิทยุสื่อสาร ส่วนมากคุยกันเล่นเรื่อยเปื่อยว่าทำอะไรอยู่เปลี่ยน กินข้าวหรือยังเปลี่ยน ถึงเวลานอนแล้วก็อย่าลืมแปรงฟัน ถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก แต่อยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งซิ่งตัดหน้าแบบนี้ปล่อยไปไม่ได้ กัสขับตามรถต้องสงสัยไปเรื่อยๆ เปิดสัญญาณไฟและเรียกให้รถคันนั้นหยุด ซึ่งก็ตามนั้น กัสลงมาจากรถเคาะกระจกและเริ่มทำตามหน้าที่ ขอดูใบขับขี่กับทะเบียนรถ แต่แทนที่จะให้ความร่วมมือ รอนกลับตอบโต้ด้วยคำถาม มันจะเป็นยังไง ถ้าผมบอกว่านี่ไม่ใช่รถของผม เพราะผมยืมมันมา หรือไม่คุณก็กลับไปขึ้นรถและขับไปซะ ตอนนั้นกัสไม่ได้กลัวคำขู่หรืออะไร เขายังยิ้มได้และคิดว่ามันเป็นมุกตลก แต่สถานการณ์จะเปลี่ยนเมื่อลูกสาวของกัสวิทยุเข้ามาคุยเล่น รอนถามต่ออีกว่าลูกสาวของคุณอายุเท่าไหร่หรอ ผมจะบอกคุณนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะเลื่อนกระจกรถขึ้นแล้วขับออกไป จากนั้นคุณจะกลับไปหาลูกสาว อีก สองสาม ปีต่อมาคุณจะยังได้มองหน้าเธอ และรู้ว่าคุณยังมีชีวิต เพราะคุณได้เลือกที่จะไม่ไปตามถนนบางสายในบางคืน คุณพอจะเข้าใจไหม จากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ชายลึกลับบอก เขาเลื่อนกระจกแล้วขับออกไป ส่วนเจ้าหน้าที่กัสก็กลับขึ้นรถ ได้กลับบ้าน และยังคงได้มองหน้าลูกสาว มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกโล่งใจแบบบอกไม่ถูก ต่อเนื่องกันในตอนที่สอง เปิดเรื่องที่พี่สองคนที่กำลังขับรถเข้าเมือง ปลายทางของพวกเขาคือบริษัทรถบรรทุกของแซมเฮส ไม่รู้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกันยังไง แต่เป้าหมายคือเพื่อหาตัวคนที่ฆ่าแซม รายละเอียดเล็กน้อย พี่เสื้อน้ำตาลคือมิสเตอร์แลนซ์ เขาหูหนวกก็เลยต้องให้มิสเตอร์นัมเบอร์ที่มาด้วยช่วยแปลภาษาให้ หนึ่งในเพื่อนของแซมบอกว่าแซมถูกแทงเข้าที่หลังคอที่คลับลู่เสา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อไม่กี่วันก่อนมีชายคนหนึ่งเข้ามาในโรงรถ ผมน้ำตาลสูงไม่เกินหกฟุต ไม่หนุ่มไม่แก่ มีรอยแผลบนหน้าผาก หมอนั่นบอกว่าแค่อยากมาดูหน้าแซม แล้วแซมก็ตาย หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านมันผ่านมาแล้วหลายวัน เลสเตอร์บาดเจ็บจากการเอาหัวกระแทก แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก จะมีก็แต่สะเก็ดลูกซองที่กระเด็นมาโดนมือ ชัสผู้เป็นน้องชายก็เป็นห่วงแหละครับ เขากับภรรยาคุยกันว่าจะให้เลสเตอร์มาอยู่ที่นี่ก่อน ไว้ทำความสะอาดบ้านเสร็จเมื่อไหร่ จะขายทิ้งหรือยังไงค่อยว่ากัน ทางฝั่งเจ้าหน้าที่การที่หัวหน้าเวิร์นถูกฆ่ามันไม่ได้ทำให้ความพยายามของมอลลี่ลดลงเลย กลับกันมันยิ่งเพิ่มความทะเยอทะยานขึ้นไปอีกขั้น เธอสาบานว่าจะหาตัวฆาตกรเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับภรรยาผู้เสียสามี แต่แน่นอนว่าต้องมีปัญหา มอลลี่ถือเป็นเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ ไม่มีทางที่เธอจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้า และที่มันน่าปวดหัวกว่า คือตำแหน่งนั้นตกไปอยู่กับบิล หากหัวหน้าเวิร์นเป็นคนขยันและมากประสบการณ์ บิลคือทุกอย่างที่ตรงกันข้าม เซนส์หรือความขยันแทบไม่มีเลย อย่างเดียวที่ช่วยให้เขาขึ้นเป็นหัวหน้าได้คืออายุงาน มอลลี่เสนอให้ไปสอบสวนเลสเตอร์ บิลบอกไม่ต้อง เขารู้จักเลสเตอร์ตอนม.ปลาย มีอยู่วันหนึ่งที่อาจารย์ให้พวกเขาชำแหละหนู แค่นั้นเลสเตอร์ผู้น่าสงสารก็ถึงกับเป็นลม แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นประจำเดือนในชั่วโมงพละ แค่นั้นเลสเตอร์ก็เป็นลมอีกรอบ ส่วนคดีฆาตกรรมแซม บิลเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการแข่งขันอันดุเดือดของพวกบริษัทรถบรรทุก ง่ายๆคือแกไม่เอาอะไรเลยครับ แต่เพื่อเห็นแก่เมียของหัวหน้าเวิร์น บิลจะลองไปสอบปากคำเลสเตอร์ให้หน่อยก็ได้ เลสเตอร์ไม่ได้รอให้คนมาเก็บกวาดบ้าน เขารู้สึกผูกพันกับที่นี่ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะกลับมา เขาเดินไปรอบๆ ผ่านจุดที่หัวหน้าเวิร์นถูกยิง ผ่านห้องใต้ดินที่เขาทุบหัวภรรยาจนเสียชีวิต ถ้าให้บอกตามตรงเลสเตอร์เองก็รู้สึกผิด เขาเสียใจมาก แต่มันไม่มีหนทางให้ย้อนกลับแล้ว และมันจะยิ่งถลำลึกมากขึ้นเมื่อวันสอบปากคำมาถึง คุณไม่ต้องสนใจบิลก็ได้ครับ เขาแค่รีบมารีบกลับ ไม่ได้ชวนคุยเรื่องคดีเลย มีก็แต่มอลลี่ที่ตั้งใจสืบเรื่องนี้อย่างถูกต้อง เธอถามคำถามมากมาย เริ่มจากรายงานในคดี ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ให้การว่าเขากลับมาจากบ้านและเจอภรรยานอนเสียชีวิตอยู่ก่อนแล้ว คำตอบคือใช่ เลสเตอร์บอกว่าเขาได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าก็เลยลงไปดู มันยังปั่นอยู่ ส่วนเพิร์ลก็นอนอยู่บนพื้น เขาไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะมัวแต่ช็อก หลังจากนั้นหัวเขาก็ฟาดจำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหัวหน้าเวิร์นโดนยิงยังไง ส่วนที่พอจะมีประเด็นคือชายคนที่เลสเตอร์คุยด้วยในโรงพยาบาล มอลลี่บอกว่าเรามีพยานคนหนึ่ง เธอเห็นพวกคุณคุยกันเกี่ยวกับแซม นับตั้งแต่คำถามนี้คำโกหกของเลสเตอร์ก็เริ่มลื่นไหลขึ้นเรื่อยๆ ใช่ผมคุยกับใครบางคนแต่มันเลือนลางมาก ผมพูดว่าหน้าผมยับเยินไปหมด mess ที่แปลว่ายับเยินมันออกเสียงคล้ายกับ has พยานของคุณอาจจะเข้าใจผิดนะ ถึงเลสเตอร์จะบอกแบบนั้น มอลลี่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เธออยากรู้ลักษณะของคนที่คุยด้วย ซึ่งก็เหมือนเดิมโกหกว่าจำไม่ได้ มันผ่านมาสองสามวันแล้ว หัวผมก็กระแทก และถือเป็นโชคดีที่วันนี้บิลมาด้วย เขาด่วนสรุปว่าอาจจะเป็นฝีมือพวกไร้บ้าน การสอบปากคำครั้งนี้ก็เลยจบลง ตัดภาพมาที่ตัวต้นเรื่อง เขามาโผล่ในศูนย์ไปรษณีย์ของเมืองดูลูดเข้ามารับเอกสารที่บริษัทส่งมาให้เขาล่วงหน้า ประเด็นคือก่อนรับของมันต้องมีการระบุตัวตนยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือบัตรประจำตัว คำตอบคือไม่ ลุงแกก็งงๆแหละครับ ไม่บอกชื่อแล้วจะหาพัสดุเจอได้ไง คำตอบคือได้ คุณแค่หันไปที่กล่องนั่น แล้วหาอันที่จ่ายหน้าถึงดูลูดและจากนั้นก็ส่งมาให้ผม หรือต้องให้ผมกลับมาที่นี่ และหามันด้วยตัวเองใช่ไหม ไม่รู้ว่าลุงแกจะตีความเป็นอะไร แต่เขาไม่อยากเจอปัญหา ค่อยๆหันหลังไปหากล่องพัสดุ แล้วหยิบจดหมายฉบับหนึ่งมาให้ ลอนเลือกเปิดมันตรงนั้น ข้างในมีหนังสืออเมริกันฟีนิกซ์กับบัตรประจำตัวสำหรับตัวตนใหม่ หลังจากนี้ลอนต้องเป็นนักบวช ก่อนไปเขาก็ไม่ลืมหันมาอวยพรคุณลุง จากนี้ขอไปแบบเร็วๆ หนังสือเล่มนั้นคือเบาะแสที่จะพาลอนไปยังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เจ้าของกิจการนี้คือมิลลอส เขามีฟาร์มผลิตเนื้อสัตว์ มี connection ด้านอาหารและสาธารณูปโภค เขารู้จักมากพอจนเปิดห้างสรรพสินค้าของตัวเองได้ มีแผนจะขยายสาขาอีกด้วย ประเด็นคือเขาเพิ่งได้รับจดหมายแบล็กเมลก็เลยเรียกใช้บริการจากมิสเตอร์ลันเดล ข้อความในจดหมายเขียนว่า ฉันรู้เรื่องเงิน สี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบสาม นั่น และฉันจะบอกกับคนทั้งโลก มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเจาะจง เพราะงั้นลอนเดาว่าเป็นคนใน พอโดนถามหนักเข้ามิลลอสก็ยอมคาย เขาคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือเมียตัวเอง เธอกำลังฟ้องร้องและขอแบ่งทรัพย์สิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดงานก็ง่ายๆ ไปสืบให้แน่ใจว่าเป็นฝีมือใคร แล้วเก็บซะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่กัส เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายนี่แน่ๆ เขาอยู่ในกรมตำรวจประจำรัฐ มีอยู่วันหนึ่งเรื่องครอบครัวของเลสเตอร์ก็ถูกส่งมาที่ส่วนกลาง ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่ม แต่เรื่องชายที่เขาเจอเมื่อคืนนั้นมันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่รู้กันกัสมีลูกสาวคนหนึ่ง พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ โดยรวมแล้วมีความสุขดี ทางฝั่งมิสเตอร์แลนซ์กับนัมเบอร์ก็เริ่มออกตามหาตัวฆาตกรอย่างจริงจัง พวกเขาเริ่มจากคลับลู่เสาเข้ามาถามข้อมูลกับสาวที่แซมนอนด้วย หากสังเกตจากสีหน้ากับบทสนทนา เธอรู้จักมิสเตอร์แลนซ์และไม่อยากจะมีปัญหาด้วย มีข้อมูลหนึ่งที่เธอไม่ได้บอกกับตำรวจ คนฆ่าอาจจะเป็นเลนนี่ หมอนั่นมาที่นี่บ่อย ดื่มหนัก เราได้ยินเขาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อแซม นั่นไงนั่งอยู่ที่บาร์นู่น สูงราวๆห้าฟุตสิบ ผมน้ำตาล มีรอยแผลบนหัว นั่นแหละครับปัญหา เลนนี่แค่โชคร้ายที่รูปร่างของเขาคล้ายกับลอน แต่ส่วนที่ทำให้เขางานเข้าหนัก คือท่าทียียวนกวนประสาท เขาบอกว่ากำลังยุ่งอยู่กับสาวๆ ถ้าพวกแกไม่ได้มาหาคู่เดทก็ไสหัวไปซะ เรียบร้อยครับ เลนนี่โดนจับยัดใส่ท้ายรถ และพาตัวมายืนยันกับเพื่อนแซม ผลที่ออกมาคือจับผิดตัว หมอนั่นไม่ได้พูดมากเหมือนเลนนี่ ส่วนชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน หลังได้ข้อมูลจากมิลอส ลอนก็มุ่งตรงไปหาภรรยาของเขาเป็นอันดับแรก แนะนำตัวว่าเขาทำงานให้กับไหม ทนายที่คุณภรรยาเลือกใช้ในการฟ้องหย่า คือตอนนั้นเธอกำลังออกกำลังกายอยู่ครับ ลอนก็เลยมีโอกาสได้จับมือกับโค้ช และสีแทนสำหรับการทาผิวมันก็ติดมือเขามาด้วย จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก ลอนอ้างว่าเขาถูกส่งมาประเมินสินทรัพย์แบบคร่าวๆ สิบ ล้านหรือสัก สิบห้า ซึ่งไม่มันมีมากกว่านั้นเยอะ เก็บข้อมูลเสร็จแล้ว ลอนก็มานั่งประติดประต่อเรื่องราวสำหรับงานที่กำลังทำอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงเปิดฟังเสียงของเลสเตอร์ไปด้วย เสียงตอนที่เขาโทรมาขอความช่วยเหลือให้ไปจัดการกับศพ และสิ่งสุดท้ายที่ลอนเจอก็คือสีแทนที่ติดอยู่หลังจดหมายแบล็กเมล มันเป็นสีเดียวกับที่ติดมาจากมือโค้ช วันเวลาผ่านไปหลายวันเหมือนว่าเลสเตอร์จะตัดสินใจได้แล้ว เขาลงมายังห้องใต้ดิน เดินไปหยิบค้อน และคิดถึงเรื่องราวในวันนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ถึงจะมองแล้วรู้สึกผิด แต่มันกลับเริ่มทำให้เขารู้สึกเหมือนมีพลัง เลสเตอร์ย้ายออกจากบ้านมาอยู่กับน้องชายชั่วคราว ยอมตัดใจขายบ้านหลังนั้น และในกลางดึกเลสเตอร์รู้สึกปวดหัว เขาก็เลยออกมาหายากิน ปัญหาคือมอลลี่อยู่แถวนั้นพอดีครับ การสอบปากคำรอบที่แล้วมันยังไปไม่สุด มีหลายเรื่องที่มอลลี่ยังคาใจ เธอก็เลยตามมาถามต่อ หากคุณเป็นฆาตกร คุณคงไม่อยากให้มีอะไรหลุดออกไปจากปากมาก เลสเตอร์โกหกได้แบบหน้าตาย บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด ไม่อยากคิดถึงเรื่องในวันนั้นอีก คุณเอาเวลาที่ตามรังควานผมไปตามหาคนที่ฆ่าภรรยาผมไม่ดีกว่าหรอ เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ คำโกหกและการแสดงของเลสเตอร์มันพัฒนาขึ้นไปไกลมาก จากที่ดูๆแล้วก็มีแค่มอลลี่คนเดียวที่ตั้งใจสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นในเมือง หัวหน้าบิลไม่เอาอะไรเลย เขามัวแต่โทษว่าเป็นฝีมือของพวกเลลอน เป็นพวกไร้บ้าน ทำเหมือนกับว่าเขาอยู่ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เหมือนคนไร้บ้านพวกนั้นเป็นภัยคุกคามระดับชาติ แต่จะให้ทำไงได้ ตอนนี้บิลเป็นหัวหน้า และที่มันน่าปวดหัวกว่าคือบิลตามมาด่ามอลลี่ เลสเตอร์มันโทรไปฟ้องบิลครับว่ามอลลี่ตามรังควานเขาไม่เลิก เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็อดท้อใจไม่ได้ นี่คือภาพรวมของสองตอนแรก และปิดท้ายกันที่ทุ่งหิมะอันหนาวเหน็บ มิสเตอร์แลนซ์กับนัมเบอร์จับผิดตัว แต่หากปล่อยเลนนี่ไปอาจก่อให้เกิดปัญหากวนใจตามมา พวกเขาจัดการเรื่องนี้กันแบบง่ายๆ ลากเลนนี่ลงมาจากรถ ถือเครื่องเจาะแล้วเดินหาที่เหมาะสำหรับเลนนี่ เพียงแค่นี้เลนนี่ก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน จากคำพูดเล่นๆในโรงพยาบาลกลายเป็นการฆาตกรรมจริง จากสามีที่โดนเมียด่ากลายเป็นฆาตกรที่ลงมือฆ่าเมียตัวเอง จากเมืองเล็กๆที่ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เริ่มมีกลิ่นของความตายลอยมาจากหิมะ ลอนมาโวไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า เขาคือเชื้อโรคของความวุ่นวายที่กำลังแพร่กระจาย และเลสเตอร์ผู้ที่เคยเป็นเหยื่อของโลกทั้งใบ เขากำลังเรียนรู้ว่าบางทีการโกหกให้เนียนอาจจะปลอดภัยกว่าการพูดความจริง แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะในโลกของ Fargo ความเงียบไม่เคยปลอดภัย และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี